ตามดิ ก่อนจะอาบน้ำต้องจ้าง ค่อยไป
อืม อืม
เอาไหม ใส่ไป
โอ้ตื่นใหม่หน้าตาไม่เสบยเลย อืม เป็นไง
ไปทำบุญมาแล้วน่ะได้ดีแล้ว ทำบุญเลี้ยงข้าวเขา ไม่อดไม่อยากเลย อยาก
ไก่ดิเรียกไก่ดิ
ไก่กุ๊กกุ๊ก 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 ขึ้นเงินขึ้นย่านแม่นนี้
กลับบ้านแล้วเนาะตาจะกลับบ้านแล้วนะ
ไปไป
ไปตากลับบ้านแล้วนะลูก
อยู่กับย่าเนาะ
ฮะ
อยู่กับย่าเนาะ
จะอยู่กับย่าหรือจะกลับกับตา
ย่าเหรอ
กลับไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย บ๊ายบายกลับแล้วนะตากลับมานะ อ้าวไม่ไปด้วยเหรอ ตาจะไปบ้านแล้ว
ไปแล้วนะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเอาข้าวใส่ถ้วยไป
ตาไปแล้ว หืม
กินบนรถ
ตาจะกลับแล้วนะ
ไปไป
อ้าวไม่สนใจอีก ยอง ไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้มีขี้ฟันมีขี้ฟัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มองตามอง
บายไปแล้ว
มองตา
ตาไปแล้วหือ ตาไปแล้วนะไม่สนใจอีก ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะจริงๆนะ จะไปกับตาไหมล่ะ มัมเลย โน่ย่าเอากล้วยให้นั่นโน่ โน่นเห็นไหม
โอ้ย
พอแล้วย่า
เอาใส่
เออพอแล้วเยอะแยะเลย
ใส่ถุงตุ่ม
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับยังลูกขอบคุณครับ
ครับยัง
ขอบคุณครับ
ลูกเล็กมันพอได้น้ำไปยังอ่ะ
นะน้ำเปล่าเหรอ
น้ำ จ้ะ
น้ำกินใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมผมกินเสร็จแล้วก็
กอกหาขวดหมดอ่ะมีขวดนม
เฮ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน เออไม่ยังยังยังกินไม่ได้
นั่งดีๆ แล้วโวย
จ๊ะเอ๋เริ่มอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมกิน
อาจ้าเอจ้าเอ
จ๊ะเอ๋กินกล้วยแล้วอารมณ์ดีแล้วจ๊ะเอ๋
จ้าเอจ้าเอ พ่อเอาสะเดาไหม
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
เพราะว่ามัน